ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็กลับเข้าสู่ Red Devil Channel กันอีกครั้งนะหลังจากที่หายกันไปนาน วันนี้ก็จะมาเล่น Attack on Titan Reboot Game กันนะฮะ ถามว่าทำไมเอ้ยทำไมผม ผมเป็นแบบนี้ เออ ที่ของผมเป็นแบบนี้ ไปโหลดตัว game อันเก่ามา อันใหม่มันเล่นคนเดียวไม่ได้ มันต้องเล่นหลายคน คือถ้าในหลายคนนะจะขอแนะนำนะ คือสำหรับบางคนตอนสมัครแบบมันจะให้สมัครใช่ไหมเออให้สมัครก็คือ ผมจะสมัครแต่สมัครแล้วเมลมันไม่เข้า เข้าอะไรวะ เข้าในอะไร Gmail นะฮะก็เลย ไม่เล่นดีกว่าเพราะว่า ว่าอย่างไง มันเหมือนไม่มีใครรู้อะ ก็จะเล่นได้ พูดยากอะแล้วก็มันมี หลายอย่างนี่ แล้วก็ ฆ่าไททันยากขึ้นในระดับหนึ่งเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นไททันไงฮะเพราะเวลาเราเริ่มเล่นเนี่ยมันจะมีสองฝั่งให้เลือก เดี๋ยวนี้มันเราเป็นไททันแล้วนะไม่ต้องใช้เอเลนเป็นแต่น่าจะเป็นตัวกระโดดนะครับตัวตุก วิปริตวิปริตวิ่ง ก็ไอ้พวกเราเพลงเล่นเลยนะ go to start ขอโทษอือ เฮ้ยอือหือเกือบ วิธีสยบมา วิธีนี้มัน ทำได้ไหม อือ แบบเบสิกคน วิธีของผมก็คือทำให้มันไปบนหัวมันก่อน จึ๊บ ให้มันเหมือนว่าเฮ้ย ให้มันตีหัวเราอะจังหวะนั้นมันสมาธิมันจะหาย จึ๊บ ใช้วิธีที่เบสิกที่สุดแล้วกัน อุ้ยพลาด กำ ก็ขอโทษด้วยนะฮะ อุ้ยจะจะพลาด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  อุ้ยจะอือหนีหนีทันด้วย นึกว่าจะไม่รอด โหอะไรวะ ไม่ได้แอม ฮือทึบ เอาไปสามร้อยกว่า เฮ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะแบบหัด หัดของเล่นหลายๆคนให้นะ เละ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  ฮึดชึบ เฮ้ยไม่โอ้โหเกือบ เกือบมันเกือบได้แอมเราแล้ว เฮ้ยไม่มันได้แอมเราหรือเปล่า อ่ามันไม่ได้แอมไม่ได้แอม ไม่ได้ ไม่ได้แอม หนีดีกว่าก่อนมันได้แอม เกือบ มันเกือบได้แอมเราแล้ว เฮินฟ้า ตะลุยชิบหายตายแน่เออยอมตาย ไม่ตายด้วย เหินฟ้า ประกายฟ้า เนื้อแผ่นดิน ยังมีสวรรค์ร้องเพลงเลยวะ เจ็บ โอ้สามตัวไม่ไหวแน่นอน จุ๊บ จุ๊บ โอ้โหปิวไปไกลเลยโอ้โห เฮ้ยปิวไปหายนี่โอ้ ชีวิตมันต้องไป ตกกระจาย <laughs> ไม่ตายที เพทาร่าเดอะอมตะ เสียไปกี่ อุด อุดตะอุดตะอุดตะ ตอนนี้ยอมแพ้ดีกว่ายอมให้พวกนั้นกิน เพราะว่ายังไงเราก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วเออ อุ๊บอ้าว เร็ว เอออ้าว เออ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเป็น นะ แล้วก็ ก็ขออภัยอีกครั้งที่ไม่ได้อัดคลิปมานานเนื่องจากติดงานเหมือนกันนะฮะ อืม เอาใหม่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  ไปเก็บของมันเรานี้ ถ้าความเร็วต้องยกให้ซาชา เกี่ยวกันเนี่ย ชื่ออืมอืมปิว อึดจึ๊บเก็บ skill วิ่งยังไม่เต็มอ่ะ เฮ้ยจะเต็มละ กินขนมปังวิ่งอืดจะอืดเถิบเทพ เฟี้ยวเอาไปดิ จึ๊บได้อีกแล้ว ก็มีแค่นี้แหละครับของสำหรับวันนี้ ไว้คราวหลังนะฮะก็เดี๋ยวจะจะเทส game อีกที ก็ ถ้าท่านผู้ชมมีพวกสเปคคอมหรือแรมการ์ดจออะไรพวกนี้แนะนำนะก็ช่วยบอกด้วยนะจะได้ลองไปซื้อมาประกอบ ประกอบเองดู ช่วยหน่อยนะก็สำหรับวันนี้ก็พอ ก่อนนะสวัสดีครับ